สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มา มาพอกันอีกแล้วครับ ตอนสายๆครับ พี่น้อง พามาซีเขาครับนี่ เขากินเบิดครับพี่น้อง มาดูโรงสีครับ โรงสีของเราก็ <laughs> เป็นรุ่นในตำนานครับ อายุกัดหลายสิบปีมาแล้วครับ โรงสีรุ่นนี้หัวหลากของเราก็เป็น อี ที เก้าห้า ครับ พอใส่ครับมื้อนี้ก็สิสีเขาพี่น้องครับ ขอญาติพี่น้องนำมื้อนี้แหล้วครับ พอได้ห้ำเพื่อหมูครับผม ครับ นี่ ตะแกรง จักสิว่าเท่าใดครับ สิว่าเป็นเม่นกัดสามเม่นพะนะ ความใหญ่ <laughs> รุ่นเก่าครับรุ่นเก่ารุ่นในตำนาน นี่ก็สิเป็น ลำเลียงมาครับแต่เก่ามันก็สิเป็น เป็นท่อลงมา เอาเขาใส่นี้นะครับ เอากะทิเขาใส่นี้ แล้วก็เปิดมันก็สิลงตะแกรงตัวนี้ครับ มันสิไหลลงตัวนี้ ไหลลงนี้มันก็สิออกมานี่ครับ มาเข้านี่ มันก็สิมี แนวตักขึ้นมาครับตักขึ้นมาน้ำท่อ ก็สิไหลลงมานี่ต่อครับ เขาที่เราห่อนจากหม้องนั้นแล้ว สิไหลลงมา มาหม้องนี้ครับ เราก็สิเปิดมีเนี่ยเปิดอยู่นี่มันเสียแล้วครับ <laughs> ในตำนานอีหลีพี่น้อง เสียเบิดแล้วครับ ระบบกาครับ <laughs> มันก็สิไหลลง ก็สิเป็นหินครับข้างใน ครับผม เป็นหินแล้วเราก็ มักห่าง มักมุนมักใหญ่ เราก็หมุนเอาครับหมุนออกหมุนเข้านี่แหละครับหมุนหาโลดครับ เราก็สิเบิ่ง มันก็สิไหลออกมา ครับ โอ้ในตำนานครับ ไม้ก็ผุเบิดแล้วครับ มันตะลุตนเนอะ ใกล้สิเกษียณแล้วล่ะครับ เบิ่งทรงล่ะ ตัวนี้ก็สิเป็น ซ่องเข้าไปครับ เป็นซ่องหน่อย แล้วก็ เอาหมอมาตรงเอาครับ ตัวนี้ก็สิเป็นเออเขา เขาใหญ่นี่แหละครับ เรื่องเขาหยังล่ะ ก็ข้าวสารนั่นแหละครับ มันก็สิออก เอาหมอมาตรงเอาครับ ภาษาไทยก็เอามาลองครับ เอาหมอมาลอง <laughs> ครับผม ครับมาเบิ่งระบบ เผาครับ เผากำลังเอาต้นกำลัง อี ที เก้าห้า ครับ มันก็สิมานี่มาหาหินครับ ตัวนี้เป็นเผาตัวใหญ่ เป็นเผาหิน แต่คือสิส่งไปหาพัดลมครับ แยกไปพัดลมข้างหลัง
ว่าไงก็ได้ อุ๊ยอยากกิน
ข้างนี้ก็ ส่งมาหาตะแกรงครับ ตะแกรงสองตัว กับ กับตัวกลาง ครับ กับข้างบนครับ ตัวนี้ส่งไปข้างบน เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วครับ <laughs> มันหลุดออกแล้วครับ มางานรถรถเกี่ยวครับรถเกี่ยวบ่บ่มีงานครับช่วงนี้เขาก็ มาสีเขาครับ ห้ำหมูเบิดน่ะนะ <laughs> ก็เลยต้องสีครับ เขาเจ้าของเนี่ยเขาพี่น้องเนี่ยแหละครับสมกัน เดี๋ยว เอาเขามาลองเลยครับ มาสีเลย ครับเอามาสตาร์ทเครื่องเลยครับ จอดมาโดนแล้วครับ ติดบูบูนี่ มาเบิ่งเลยครับ สตาร์ทเทื่อแรกครับ จอดมาประมาณครึ่งเดือนแล้วครับ <laughs> สิติดบ่
เครื่องเต็มเว้ยจักเป็นหยังคือเต็มลบหยังละแหน่บัดนี้
ครับติดแล้วครับเดี๋ยวไปเอาเขามาลองเลยครับ เอามาเทใส่นี่แล้วครับ ครับมาเบิ่งวิธีสีแล้วครับ องค์ประกอบบ่ครบเราก็ใส่โคครับ แล้วก็เทเข้าใส่เลยครับ ใส่โคลำเลียงแทนตัวนี้ครับเอาคนลำเลียงแทนครับ เอาโคออกเลยครับ ครับเขาออกมาแล้วครับ ก็ทำการปรับเลยครับ แต่ว่าจะเป็นการสีสองรอบครับ ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวคัดอีกรอบหนึ่ง มีกากแหน่จักหน่อยครับ รอบสองเขาเอาเลย ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งหมูครับ ครับพี่น้องหมูเฮาก็ มีอยู่สี่ตัวครับ อุดอุดอุด ครับ เป็นหมูป่าครับ ผสม หมูผสม เลี้ยงได้ก็ประมาณ สามสี่เดือนแล้วครับ <laughs> จับได้ครับ ตัวนี้มันขุนมือกัน เอามากันตัวใหญ่ส่ำกันครับตอนเอามา แต่ว่า มันใหญ่บ่เท่ากันครับ ตัวใหญ่ตัวน้อย ครับโรงสีของเราก็ปล่อยสีไปหั้นล่ะครับ รุ่นเก่าครับ สีไปเรื่อยๆครับบ่เร็วครับ สีข้าวนี่คันเอา หำเขานำเขาคิดเงินนำเด้อครับ <laughs> บ่ได้สีฟรีครับ เพิ่นพาว่าครับ <laughs> ครับตัวปัญหาเลยครับตัวเปลืองหำเลยครับนี่ หำก็หายากยากช่วงนี้ ยามคนเบิดข้าวครับช่วง เป็นกำลังสิเปลี่ยนเป็นฤดูกาลใหม่หรือว่า กำลังสิเป็นช่วงข้าวใหม่ครับผม ประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละครับ ช่วงพฤศจิกา ช่วงเกี่ยวข้าวครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป สิมีคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งกันครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ